ก็ดราม่าว่าเลือกเพื่อนมากกว่าชาลี เฮ้ยเขากลับแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เอง เขากลับแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เอง เดี๋ยวเขาก็มาแล้วทุกคนใจเย็น เดี๋ยวเพิ่งเป็นตุเป็นตะไปใหญ่ ผมเชื่อแม่เดี๋ยวเขามา เชื่อแม่ไผ่เดี๋ยวเขามานะ จริงๆ สภาพจิตใจคงแย่มากมากแล้วแหละตอนเนี้ย <laughs> กาวีน่ารัก กาวีกลับกลับเขากลับไปหรือยังหรือเขาอยู่ไทยอะคะ ยังอยู่ไทยปะ ขยับตัวก็เป็นดราม่าหมดเนอะ ผมเชื่อแม่ครับ ขอบคุณครับ รอบนี้น้องโดนหนัก โอ้ถ้ากามินไม่มาแล้วโทษใครไม่ ไม่ต้องโทษคนที่ไปต่อว่าเขาเอง ไม่ละค่ะ น้องต้องมาอยู่แล้ว ทุกคนใจเย็น ทุกคนใจเย็นน้องมาอยู่แล้ว เชื่อแม่ไผ่มาอยู่แล้วค่ะ เชื่อแม่เถอะ เขามาอยู่แล้วค่ะ อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายอะไรเยอะแยะเลย จริงๆ เอ้ยเขาจับมือกันแน่นๆอ่า Fly three day can live stream tomorrow back โอเค tomorrow back กาวี ดีใจด้วยกาวี ดีใจด้วย โอ้ย ไม่สบายอยู่เนี่ย แม่ไผ่ก็มีไข้เนี่ยทุกคน เห็นไหมเนี่ยตาแดงหมดแล้ว <laughs> ไอ้กาวีเขา อ่าอะไรนะ บิน TikTok เขาบิน กลับมาใช้งานได้พรุ่งนี้ทุกคน Don't cry no I'm not cry just uh sick I'm little sick little sick <laughs> เขาหาว่าแม่ไผ่ร้องไห้ แม่ไผ่ไม่ได้ร้องไห้ <laughs> ไม่สบายอ่า little sick little sick อืม นี่ little sick เนี่ย little sick <laughs> อย่าลืมตรวจ A R K S K ด้วยนะคะ ไปสถานีมีหอยเปล่า ใช่ใช่กาวีไปสถานีมีหอยไป โดน โดนแบนเลยไลฟ์ไม่ได้สามวัน แม่ไปฟังใหม่ค่ะ ฟังไปฟังมาช่องนั้นแปลกๆหรอ คนปั่นเยอะทำให้น้องสองเข้าใจผิดกันใหญ่ ดูแลตัวเองด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่มีลูกไหมมีค่ะหนึ่งตัว ชื่อโอป้าค่ะ ชื่อน้องโอป้า อย่าไปฟังภาษาแต่แม่พักผ่อนได้แล้ว เป็นห่วงสุขภาพได้ค่ะได้ เนอะทุกคน พี่เสือตัวจี๊ดเลย อืม เข้าใจเข้าใจอยู่ คนที่ปั่นเหมือนมารซาตานที่ยุยงให้เขาแตกแยก เอาเป็นว่าเราไม่พูดอะไรเยอะ เดี๋ยวน้องกลับมาจบ เดี๋ยวพวกเราได้กินอาหารหมา อย่าพูดเยอะจริงๆ เขากลับมาอยู่แล้วล่ะค่ะ เสียสุขภาพจิตเนี่ยต้องรับยาแล้วเนี่ย <laughs> นอนเถอะจะได้หายไวๆรักทั้งคู่หนูแนะนำให้ชาลีไปหาซังมินแล้วไลฟ์สดอยู่ด้วยกันจะได้รู้ว่ากามินจะทำอย่างไร ใช่เดี๋ยวน้องกลับมาดราม่าก็จบทุกคนโอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยวคนที่ไปพูดเยอะๆเดี๋ยวเราได้กินอาหารหมาอีกลูก เราอย่าเพิ่งคิดเองเลยโอเคไหม แม่ไผ่สวยมากครับขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยทุกคน เนอะเดี๋ยวไม่ต้องคิดอะไรแค่งานแม่เนี่ย เขาต้องมาอยู่แล้วค่ะนะคะ แม่คุยกับน้องกอดน้องด้วยได้แม่บอกรักน้องไปแล้วให้กำลังใจน้องไปแล้ว แค่น้องหัดซาวจะอ่ะทรงพลทรงทองฉันอ่านไม่เข้าใจแล้วเธอ ไม่ฟังใครฟังไม่ไปจบเออเดี๋ยวเขาต้องมาพวกเราเดี๋ยวเรากินอาหารหมากันอีก อย่าพูดเยอะจริงๆตอนนี้ใครจะออกความเห็นออกเลยเดี๋ยวน้องมาทุกอย่างก็จบค่ะ นะคะ แต่อย่าไปด่าน้องที่มันทำให้เขาเสียชื่อเสียงกันแล้วกันถ้าเขาต้องเสียชื่อเสียงก็ เนอะมันก็กระทบกับภาคส่วนหลายๆส่วนนะทุกคนนึกออกไหมมีคนมาขอ พี เค อีกแล้วอ่ะ แม่ไผ่ไม่รับ พี เค ได้ไหมคะขอโทษค่ะขอโทษ มีแต่คนมาขอ พี เค ฉันจะคุยหน่อยฉันก็คุยไม่ได้เลยขอโทษค่ะขอโทษค่ะไม่รับ พี เค ค่ะขอโทษ นะยังไม่ยังไม่ พี เค จ้าทุกคนจ้าปิด พี เค ยังไงวะทุกคน ปิดยังไงดี พี เค มีคนพยายามทำให้การนิยมของกามินลดลง หนูอยากให้แม่ไปพักผ่อนจังไม่อยากให้รับรู้เรื่องดราม่าเลยเป็นห่วงสุขภาพขอบคุณค่ะ อยากกินอาหารหมาก็ยอมกินเพื่อให้เขากลับมา <laughs> โอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่องจ้ะ แต่เราก็อย่าไปด่าไปพาดพิงเลยเรารอฟังเธอมีเพื่อนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เกาหลีเขาบอกหายสองวันนี้ปกติมากสำหรับคนเกาหลี มาจ้ะใช่แล้ว ฉันฐานะที่เคยมีแฟนเป็นคนเกาหลี ใช่เลย โอ้ยเขา พี เค ไม่หยุดเลยทุกคนทำยังไงดี กดปฏิเสธแล้ว พี เค มาไม่หยุดเลย แม่ไผ่นั่นแหละครับตั้งค่าปิดตั้งค่าปิดไม่เป็นอะดิปิดยังไงอะ บอกการแสดงแต่ ไม่เอานะช่องแม่ไผ่ห้ามเม้นว่าน้องกันนะคะ ห้ามต่อว่าน้องนะทั้งสองคนนะทั้งชาลีและกามินนะ ให้เกียรติแม่ไผ่หน่อยนะห้ามว่านะคะ น้องรู้สาเหตุที่ดราม่าครั้งนี้ไหมแม่รู้ทุกอย่าง เขารู้หมดละค่ะทุกคน ขอบคุณใจส้มค่ะ เฮ้ยเขากด พี เค ไม่อยู่เลยทุกคน ใช่กามินโพสต์ในดิสแล้วไม่มีอะไรแต่แฟนคลับเนี่ยแหละค่ะที่มีอะไรเนาะ ทุกคนแป๊บหนึ่ง มันบอกว่าทุกคนแป๊บหนึ่ง เขาขอพีกด พี เค ไม่หยุด โกรธไหมอันนี้ไม่รู้ต้องต้อง เป็นห่วงทั้งสองคนเออเราเป็นกำลังใจดีกว่า เนาะ สู้ๆครับเออจริงๆทุกคนกามินไลฟ์แล้วเหรอ น้องออนแล้วครับกามินไลฟ์อ่ะไปไปไปทุกคน คอมเมนต์ดีๆนะ น้องไลฟ์แล้วคอมเมนต์ดีๆนะ เม้นกันให้กำลังใจกันนะจ๊ะทุกคน ใช่สงสาร น้องน้องไลฟ์ก็ให้กำลังใจน้องดีๆนะคะไปพิมพ์กันดีๆนะ เกาหลีฮอลแลนด์เปล่าครับคืออะไรวะเกาหลีฮอลแลนด์คืออะไรวะ รักน้องแม่พักผ่อนค่ะอยู่นี่ก่อนไม่เป็นไรไปเลยค่ะไปหาน้องเลย จะไปต่อหรือพอเรามีหน้าที่ดูพออย่าไปบงการในสิ่งที่เขาตัวเองต้องการจริง เจ็บปวดแม่โอ้ยใจเย็นๆถ้าใครเม้นไม่ดีอย่าพิมพ์นะสงสารกามิน